หมู่บ้านเริ่มกลับมามีชีวิตอีกครั้งหลังฤดูการเก็บเกี่ยวข้าว ดาวยื่นชามข้าวให้เด็กน้อยด้วยรอยยิ้มเปี่ยมไปด้วยความสุขที่ได้แบ่งปัน กลุ่มวัยรุ่นมารวมตัวก่อกองไฟเล่นสนุก โดยไม่สนคำเตือนของผู้ใหญ่ บักเขียวเผาใบไม้ใกล้ที่เก็บฟางโดยไม่ดูทิศทางลม ไฟเริ่มลุกลามเข้าไปในกองฟางอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านแตกตื่นวิ่งร้องบอกเตือนกันให้ช่วยดับไฟ ลุงหมื่นคว้าถังน้ำวิ่งนำหน้าชาวบ้านโดยไม่มีความลังเล ดาวรีบอุ้มเด็กหนีจากเปลวไฟ พร้อมปกป้องชีวิตเด็กๆ ไว้อย่างยากลำบาก พ่อใหญ่คำล้มลงเพราะเหนื่อยเกินไป ชาวบ้านรีบเข้ามาช่วยประคองแกลุกขึ้น ซากเถ้าถ่านที่เห็นเหลือไว้เป็นบทเรียนจากความประมาทของบักเขียวและเพื่อนๆ ลุงหมื่นเตือนด้วยเสียงนิ่งๆ ว่าไฟที่เกิดจากความประมาทอาจเผาทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ถ้าเราไม่เรียนรู้จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ คำพูดนั้นปลุกให้ทุกคนหยุดคิด และตั้งใจจะไม่ให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีก ชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจสร้างบ้านคืนจากซากความเสียหาย บักเขียวและดาวช่วยกันขนไม้ ถึงรู้ว่าตัวเองทำผิดพลาด แต่ก็ช่วยเหลือทุกคนอย่างตั้งใจ หลังเหตุการณ์ผ่านไป นิทรรศการแห่งการร่วมใจเริ่มบังเกิด พ่อใหญ่คำมองภาพชุมชนที่กลับมาเข้มแข็งอีกครั้งด้วยรอยยิ้ม ชีวิตใหม่เริ่มต้นขึ้น ไม่ใช่แค่ต้นไม้ แต่ยังมีอีกสิ่ง คือความสามัคคีกัน การงอกของต้นไม้คือสัญญาณของความหวังในวันพรุ่งนี้ ไฟที่ไหม้บ้านคือบทเรียนให้เราไม่ประมาท คิดไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะลงมือทำอะไร จงระมัดระวังในการใช้ชีวิตเพื่อรักษาชีวิตและทรัพย์สิน